สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Trimurti888 นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปแรนดอมนะคะ ศูนย์รวมพลังความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนและเขานะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยก็ได้ในบางครั้ง เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าไพ่จะออกมาเป็นยังไงนะคะ อาจจะเกี่ยวกับ ช่วงนี้ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง เพื่อนมีเรื่องเครียดหรืออะไรกันบ้างเนาะ ดังนั้นเนี่ยของฝ้ายเนี่ยจะไม่ได้เจาะจงแค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่บอกพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ และการอ่านไพ่ของฝ้ายนะคะ ไม่ได้เป็นแบบเจาะจงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ จะเป็นการแรนดอมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงกับเพื่อนๆบางคน หรือไม่ตรงกับเพื่อนๆบางคนนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์กันเนาะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนใหม่เนี่ยฝ้ายอยากฝากนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยจะไม่พลาดคลิปที่ฝ้ายลงเนาะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนเก่าๆนะคะ ที่ยังคอยให้กำลังใจอยู่ฝ้ายยังขอขอบคุณนะคะ และใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางที่ฝ้ายขึ้นได้เลยเนาะ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ การจุดเทียนเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยของฝ้ายกับอาจารย์จีจะเป็นวันที่ 31 มีนาคมนะคะ และพรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ยฝ้ายจะนำเทียนนะคะ ของเพื่อนๆเนี่ยนำไปขอพรกับพระองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็หลวงพ่อโสธรด้วยเนาะ เพราะพรุ่งนี้เราจะไปฉะเชิงเทรากันนะคะ แล้วก็ส่วนถ้าใครเนี่ยค่ะที่สนใจ น้ำมัน ว่านกับสีผึ้งนะคะ ตอนนี้สีผึ้งเนี่ยค่ะเหลืออยู่ประมาณ 5 ตลับเนาะ เพื่อนๆเห็นชัดไหมเอ่ย เนี่ยสีผึ้งเหลือเพียง 5 ตลับสีผึ้งฝ้ายจะใช้ทุกวันทุกครั้ง และก็ทุกๆครั้งที่เรามีการพบหรือว่าการเจรจาอะไรต่างๆนะคะ เพื่อให้มันมีการราบรื่นขึ้นแล้วก็ง่ายดายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขายการพูดคุยให้คนเมตตาเอ็นดูเรานะคะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถได้ และส่วนน้ำมันว่านนะคะ น้ำมันว่านเนี่ยของฝ้ายเนี่ยจะใช้ทั้งหมดเนี่ย3ตัวเลยนะคะ ซึ่งฝ้ายเคยลงคลิปไปแล้วเนาะว่าแต่ละตัวมีสรรพคุณยังไง เดี๋ยววันไหนว่างๆเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายจะมาลง อธิบายใหม่ทีละตัวแบบเจาะลึกไปเลย แล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ที่เพื่อนๆหลายๆคนใช้และ เห็นผลนะคะ แล้วก็ยังคงใช้เรื่อยมาอยู่เนาะ อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ย เพื่อนๆสามารถไปที่บ้านฟ้าของ Trimurti888 หรือสามารถไปบ้านเขียวที่ฝ้ายจะขึ้นให้ได้เลยนะคะ รอบนี้คลิปอาจจะแปลกๆ เพราะว่าลืมกลับกล้องเนาะ ดังนั้นคลิปอาจจะเป็นแนวตั้งต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยค่ะ เพราะว่ามันคงกลับไม่ทันแล้ว ทางนั้นเนี่ยเราไม่เสียเวลากันเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยฝ้ายเนี่ยจะอ่านไพ่โดยรวมก่อนเนาะว่า พลังงานของเพื่อนๆเนี่ยตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตั้งจิตสมาธิมาที่ไพ่นะคะ แล้วก็อธิษฐานว่าสิ่งที่ลูกเผชิญอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นยังไง มันทุกข์ มันสาหัส มันอะไรยังไงนะคะ ให้เพื่อนๆลองตั้งจิตอธิษฐานดูนะคะ เพราะว่าอาจจะตรงเกี่ยวกับเพื่อนๆบางท่านก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันเนาะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวนะฝ้ายจะลองย่อกล้องลงมาโอเค ย่อลงมาแล้ว ให้นะคะ เปิด3ใบก่อนละกัน คือ ตอนเนี้ยความสัมพันธ์เนี่ย ของเพื่อนๆเนี่ยที่เคยมีกับเขาเนี่ยมันมีการสิ้นสุดลงไปแล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจึงมีความตั้งใจมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่เพื่อนๆชอบไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่างานอดิเรกหรืออะไรเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยกำลังสนใจทุ่มเทไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะ เพื่อที่ จะไม่ไป หมกมุ่นหรือว่าคิดหรือว่าเศร้าใจ ในความรักที่มันสิ้นสุดลงไปแล้วเนาะ ซึ่งในความคิดของฝ้ายซึ่งว่ามันโอเคเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมีความตอนนี้เพื่อนๆก็มีความ สุขสบายใจอยู่เนาะกับการที่เราได้ทำสิ่งที่ทุ่มเทไปนะคะ กับสิ่งที่ชอบกับการงานที่เราได้ทำไปนะ แต่ว่าก็เข้าใจแหละเวลาเรากลับบ้านเนาะ หรือว่าเราอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็มีความกังวลใจความคิดถึงอันเนี้ยเราเข้าใจได้ เพราะว่ามันเป็นแผลใหม่ๆเลยแหละ มันเป็นแผลใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือ มัน ฝ้ายอยากจะบอกว่าสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ย ทำอยู่เนี่ยมันคือโอเคแล้วคุณ move on คุณพยายามที่จะ move on มันออกมา ลืมเรื่องเก่าๆที่มันจะออกมา แต่ว่าคุณน่ะมีความรู้สึกว่า มันไม่ยุติธรรมต่อคุณ มันไม่ มัน มันไม่ มันฉันไม่ควรที่จะเจอเหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นความที่แบบว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าฉันอาจจะได้ ความ ที่เราก้าวออกมาหรือสิ่งที่เพื่อนๆได้กระทำลงไปเนี่ย มันคือสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่เพื่อนๆโอเคและ แต่มันโอเคแล้วจริงๆที่เพื่อนๆน่ะก้าวออกมาและถอยออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ย อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ยุติ ความคิดที่มันแบบไม่โอเค มันไม่ยุติธรรมสำหรับฉันกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะจมปักอยู่กับอดีตเนาะ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยก้าวมันออกมาจากตรงนั้นได้นะคะ ความ เพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่า ชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่มันมากกว่านี้ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะมีเจอสิ่งที่ดีหรือเจอใครอีกคนที่มันทำแมทกับเพื่อน แล้วก็ โอเคกว่า มีความสุขกว่า การที่กับคนเก่าอะค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่เยอะๆเลย เพื่อให้อ่านแบบทีเดียวยาวๆ เนี่ย ตอนเนี้ยคือเรารู้แหละว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยยังมีความกังวล ว่า ถ้าเราเริ่มความสัมพันธ์ใหม่หรือว่า คบกับใครใหม่หรือเปิดใจให้กับใครใหม่เนี่ย เพื่อนๆเนี่ยจะ มีความกังวลว่ามันจะเร็วไปไหม มันจะ คือ บอกเลยว่าเพื่อนๆก็คาดหวังทุกครั้งที่คุณน่ะมีความรักคุณคาดหวัง แต่อยากจะบอกว่า ความรักทุกครั้งอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องคาดหวังก็ได้นะ คือถ้ามันถึงโชคชะตา มันจะมาเอง มันจะมาหาเพื่อนๆเอง คือไม่อยากให้เพื่อนๆอ่ะไปไขว่คว้า เรารู้ว่าคุณอ่ะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ มันคือสิ่งที่ดีที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่มันควรให้โชคชะตาเข้ามาหาเพื่อนๆเองเนาะ อยากให้ เพื่อนๆคิดว่า ถ้ามันใช่มันก็คือใช่มันจะเข้ามาหาโดยที่เราไม่ต้องไขว่คว้าหรือวิ่งตามหากับความรักหรืออะไรเลย ดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้เพื่อนๆบอกว่า ฉันทำงานและฉันอยากมีความรักใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เพื่อนๆโฟกัสกับที่งานเพราะว่าเพื่อนๆก็มีความสุขกับการทำงานอยู่แล้วนะตอนนี้ถูกไหม ถึงแม้ว่ากลับมาบ้านเพื่อนๆจะเหงาหรือกังวลหรือจะคิดถึงหรือจะอะไรต่างๆเนี่ย ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องลังเลว่าฉันจะอยู่แบบนี้หรือฉันจะไปไขว่คว้าหาความรัก ครั้งใหม่ ดังให้เพื่อนๆทิ้งไปเลยไม่ต้องไปลังเลหรือกังวลอะไรถ้ามันถึงเวลามันมาเองให้เพื่อนๆโฟกัสอยู่ที่การทำงานอยู่กับงานสิ่งที่เพื่อนๆชอบอยู่ที่เพราะว่าตอนนี้คุณอะโอเคกับงานเพราะว่ามันทำให้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าพอคุณอะโฟกัสอยู่กับงานใช่ไหมคุณจะมีไอเดียที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมีอะไรที่ perfect งานคุณดีขึ้นน่ะถ้าคุณลองจากสังเกต จากหัวหน้าก็ได้นะหรืออะไรเนี่ยข้อผิดพลาดของคุณน่ะน้อยลงมากเพราะคุณน่ะมีความทุ่มเทมีความตั้งใจมีความ อะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยฝ้ายก็อยากจะบอกว่า ให้คุณมุ่งมั่นทุ่มเทเชื่อมั่นกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ไอความรักเนี่ยอย่างที่ย้ำอีกทีหนึ่งเลยว่าความรักเมื่อถึงเวลาจะมาเองถ้าคุณเนี่ยหาความสุขอะคุณมีงานที่ดีมีอะไรที่ดีแล้วคุณเปย์ตัวเองก็ได้คุณไม่ต้องไปเปย์คนอื่นไม่ต้องแบบว่า ฉันมีแฟนฉันเปย์แฟนไม่จ้ะเปย์ตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนก่อนที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขเนาะสาว แล้วก็เนี่ยคือ เนี่ยคุณเนี่ยพอถึงอยู่คนเดียวเนี่ยคุณก็ เศร้าเสียใจเห็นปะมันขึ้นมาเนี่ยเศร้าเสียใจนึกถึงความทรงจำนึกถึงอะไรเก่าๆอดีตเก่าๆเห็นไหม และอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วมันแก้ไขกลับคืนมาไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างเราจะคิดว่า เรา เพื่อนๆกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกันฝ้ายไม่รู้นะว่าการทะเลาะกันมันคือเรื่องอะไรแต่แน่นอนการทะเลาะกันของคุณครั้งเนี้ยมันเป็นการเอาแต่ใจของคุณคุณคิดว่าณตอนนั้นคุณต้องการเอาชนะเขาเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอสุดท้ายตัวเองก็มาเสียใจเองและยังไงก็คือเราตัดสินใจเองเราทำเองเราก็ต้องยอมรับผลกรรมของมันเองถูกไหม และในเมื่อมันผ่านไปแล้วมันแก้ไขกลับมาไม่ได้คุณก็ต้องมาโฟกัสและเชื่อเลยว่าเนี่ยการที่คุณทำงานอย่างทุ่มเทตั้งใจแล้วคุณพยายามที่จะ move on ออกมาเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยดีขึ้น อย่างที่ฝ้ายพูดบอกไปตอนแรกเนาะว่างานของคุณอะมัน perfect ขึ้น มันดีขึ้น แล้วก็คุณก็จะกลายเป็นที่แบบว่า เฮ้ย คุณทำอะไรมา ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป นู่นนี่นั่น กลายเป็นผลบวกซะอีก มันไม่ได้แย่เลยนะ มันแย่แค่เฉพาะตอนที่คุณกลับบ้าน เหงา อยู่คนเดียว นึกถึงภาพเก่าๆ ดังนั้นอยากให้นึกถึงว่า เวลาเกิดเราเกิดคนเดียวเนาะ แล้วทำไมเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ คิดแค่นี้เลยง่ายๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อความรักของคุณเนี่ย มันก็บอกแล้วเนี่ย คุณไหม คืองานของคุณมันดีมากเลยต่อไปเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ ถ้าคุณอะทำงานดีใช่ไหม ทุกอย่างโอเคอะ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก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  แล้วก็จะมีเนี่ยผู้ใหญ่ชื่นชมคุณอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และจะมีคนเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปไขว่คว้าความรักเห็นไหม อย่างเนี่ยอันเนี้ยไพ่มันบอกมาเห็นไหม คือเหมือนที่ฝ้ายพูดตอนแรกเลยไหมว่า ความรักถ้ามันมีเดี๋ยวมันมาเอง ไม่ต้องไปไขว่คว้า เราทำตัวให้เรามีคุณค่า เราทำตัวให้เราดีก่อน รักตัวเองให้เป็นก่อน ก่อนที่จะไปรักคนอื่น ให้ความสุขกับตัวเองก่อน ก่อนที่จะให้ความสุขกับคนอื่น เนาะ อยากซื้ออะไรซื้อเปย์ตัวเองจ้ะ ไม่ต้องไปเปย์คนอื่น เนาะ ถ้าสมมติมันถึงเวลาที่โชคชะตามันเข้ามาหาคุณแหละ มันกำหนดมาหาคุณแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องพยายามทำอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง ไม่ต้องคอยตามใจใคร คุณสามารถเอาแต่ใจของคุณเองได้เลยจ้ะ <laughs> แต่ว่าจะบอกว่ามันก็ต้องปรับกันคนละครึ่งทางเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมไพ่บอกให้คุณทุ่มเทถึงแม้ว่าคุณจะอ่อนล้า แต่ว่าคุณก็มีความประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณจะมีความสุขของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องมีความรักอะไรก็ได้ คุณสามารถหาความสุขของคุณเอง คือสิ่งที่ไพ่พูดมันขึ้นมาก่อนที่ไพ่จะขึ้นอีกเห็นไหม อันนี้คือไพ่มันบอกมา ถ้าเพื่อนๆสังเกตไพ่ไม่ได้สับไพ่เลยนะ คือเราสับเฉพาะตอนแรกใช่ไหม นั่นเราก็เปิดไพ่เรียงๆๆๆมา แต่ว่า energy ของไพ่พลังของจักรวาลพลังคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบอกตามที่ฝ้ายพูดมาเลย ดังนั้นเนี่ยคือสรุปง่ายๆนะตอนเนี้ยคืออยากให้เพื่อนๆเนี่ย ในเมื่อ มันจบสิ้นไปแล้ว ให้เพื่อนๆ move on ออกมา สิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่นะตอนเนี้ยมันดีขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวล หรือลังเลใจ หรืออะไรต่างๆนานา เราเข้าใจว่ามัน เข้าใจแหละ เราเคยรักกัน เราเคยผูกพันกัน มันต้องคิดถึง มันต้องมีความทรงจำ แต่มันเป็นต้องเป็นเพิ่ม อยากให้เพื่อนๆคิดถึงว่าความทรงจำอันนั้นคือมันดีแล้วมันจบไปแล้ว เราก็ต้อง เก็บใส่เข้าไป แล้วก็เริ่มหาความทรงจำใหม่ๆ ที่มันเกี่ยวกับตัวเราเอง ให้ความสุขตัวเราเอง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือคุณอะทุ่มเทให้กับเขา คุณอะความจริงคุณเป็นคนเอาแต่ใจนะ แต่ว่าคุณเก็บไง พอคุณเก็บใช่ไหม มันถึงนะถึงวันใดวันหนึ่งอะ คุณปีขึ้นมามันเหมือน อะ ภูเขาไฟก็ได้เนาะ ที่มันพยายามปะทุปะทุปะทุเข้ามา แต่สุดท้ายอ่ะ พอมันปะทุอ่ะ มันมีแรงปะทุปะทุมากขึ้น คุณเก็บ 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 และวันหนึ่งอ่ะ มันก็ระเบิดปุ้มขึ้นมา พอมันปุ้มขึ้นมา มันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้อง ฉันไม่ยอมแล้ว ฉันไม่โอเคแล้ว ฉันอะไรอย่างเงี้ย ฉันต้องการที่จะเอาชนะ คือ นิสัยด้านลบของคุณมันก็เลยโผล่มา พูดง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นการเก็บกดเอาไว้ ดังนั้นเนี่ย มันเลยทำให้คุณอะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่คุณทำลงไป เนาะ ก็คืออยากจะบอกว่าในเมื่อมันเป็นไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันจบลงแค่นั้น เพราะว่า เขาอะ ถ้าเขาอะ รักคุณจริงอะ เขาจะไม่ทำแบบนั้น โอเคเนาะ เขาจะไม่ทำแบบนั้น ถ้าเขารักคุณจริง แค่นั้นเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม อันเนี้ยคือฝ้ายไม่ได้ถามให้ ไม่ได้ถามให้ เพราะว่าฝ้ายไม่ คือ เราก็ไม่อยากไป เจาะลึกอะไรมาก เพราะคุณทะเลาะกันเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่ไพ่พลังงานไพ่เนี่ยบอกมาว่าให้คุณอะทำสิ่งที่คุณทำอยู่นะตอนเนี้ย มันดีแล้ว โฟกัสกับสิ่งที่คุณรัก โฟกัสกับ งานที่คุณทำ โฟกัสกับสิ่ง งานอดิเรกอะไรก็ตาม มันทำให้คุณเนี่ยได้มีความคิดสร้างสรรค์และดีขึ้น แล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จ และทุกอย่างมันจะเข้ามาหาคุณเองตามที่คุณต้องการ เมื่อมันถึงเวลาแค่นั้นเอง และบอกเลยว่าพอมันถึงเวลาคือต้องเป็นแบบที่คุณไม่ไขว่คว้านะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าไพ่มันคือว่าคุณพยายามที่จะไขว่คว้าด้วย คุณลังเลนะ ตอนนี้คุณลังเลว่าฉันจะ เริ่มต้นใหม่กับใครอีกคนนึงไหม หรือว่าฉันจะอยู่ของฉันแบบนี้ การที่คุณบอกว่าเริ่มต้นใหม่กับใครอีกคน คือคุณไขว่คว้าอยู่ อันเนี้ยไพ่บอกว่าคุณไขว่คว้าที่จะหารักครั้งใหม่ แต่ว่าถ้ามันเป็นรักครั้งใหม่ที่มันเข้ามาหาคุณเอง รักครั้งเนี้ย ของคุณจะดี นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรแหละ เพราะว่าให้มันจบแค่นี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยฝ้ายขอสรุปแค่นี้เองว่าถ้าคนที่ใช่เราไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรตัวเองมาก มันจะจูนเข้าหากันและเราพร้อมที่จะปรับเข้าหากันโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม เนาะ และการที่ใครสักคนที่เขาจะรักเราและเรารักเขาเนี่ย มันเป็นการที่ผิดพลาดกันได้ ให้โอกาสกันได้ แต่จะไม่มีการให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก อันนั้นน่ะคือเขาไม่พยายามที่จะปรับปรุงตัวนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอจบการ แรนดอมเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าฝ้ายอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ลองอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีสติสงบจิตสงบใจหรืออารมณ์อะไรมากขึ้นนะคะ อันเนี้ยจะเป็นบทสวดเนาะ เราจะดูว่าบทสวดอะไรที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย รู้สึกว่า ดีขึ้นหรือรู้สึก ปิติละกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ฝ้ายจะใช้คำว่าปิติ เวลาเราสวดมนต์เสร็จเราจะรู้สึกว่าเรามีความสุข เราปิติ เราอิ่มอกอิ่มใจเนี่ย เราอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เราลองมาดูกันว่าจะเป็นบทไหน เนาะ เผื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ อันนี้นะคะ เนี่ย ให้เพื่อนๆทุ่มเททำงาน แล้วเพื่อนๆจะมีเงินเห็นไหม แล้วเงินจะเข้ามาหาเองนะคะ แล้ววันเนี้ยฝ้ายเพิ่งไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศที่อยุธยา วัดปราสาท นครมานะคะ เนี่ยก็ไปขอท่านนะคะ เรื่อง โชคลาภเงินทองนะคะ เพื่อนๆสามารถแคปได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากจะสวดนะคะ เพื่อนๆสามารถสวดได้ทุกวัน เนาะ ให้เพื่อนๆมา ทำให้ตัวเองดีขึ้น มีคุณค่าตัวเองมากขึ้น ดีกว่าที่เราจะไป เสียใจคิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆ ความทรงจำเดิมๆ เรื่องอดีตเดิมๆ เสียใจเรื่องเดิมๆ ที่ตัวเองได้ตัดสินใจผิดพลาดหรือก็ได้กระทำลงไป อันนั้นมันจบลงไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว มันย้อนไปไม่ได้ แต่มันสามารถเป็นบทเรียนให้กับคุณได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝ้ายฝากกดไลค์ กดถูกใจ กดหัวใจให้กำลังใจฝ้ายด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากให้ฝ้ายเนี่ยปรับปรุงอะไรเสียงดังไปไหม อะไรอย่างเงี้ย เสียงแหลมไปไหม แต่เสียงคงปรับปรุงไม่ได้ เพราะว่าเสียงข้าพเจ้าเป็นแบบนี้ ก็อาจจะทำให้ พูดเบาลง อาจจะให้เพื่อนๆไม่เสียแก้วหูหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาได้เนาะ แล้วก็ แต่อยากให้เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์มาให้หน่อยว่า เป็นยังไงบ้าง อยากให้ฝ้ายปรับปรุงอะไรตรงไหน ตรงกับเพื่อนๆบ้างไหมอะไรยังไงอะค่ะ เพื่อให้เราเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วเราดีใจว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาสนใจเข้ามาติดตามเราอะไรเงี้ยฝ้ายจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ฝ้ายฝากบ้านฟ้าบ้านเขียวทุกช่องทางของสื่อโซเชียลมีเดียนะคะที่เป็น Trimurti888 นะคะให้เพื่อนๆสามารถกดติดตามกันได้เลยแต่ขออยากให้เพื่อนๆกดทุกช่องทางเพราะว่าแต่ละช่องทางบอกเลยว่า คือ ลงเนี่ยบางทีอะช่องนี้ลงแต่อีกช่องหนึ่งไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะดังนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางเลยนะคะเพื่อเพื่อนๆจะแบบได้ไม่พลาด สิ่งต่างๆที่ฝ้ายกับอาจารย์จินะคะได้ทำ เต็มลงไปเพราะว่าสิ่งที่ฝ้ายกับอาจารย์จิทำเนี่ยคือเราทำมาจากใจเนาะเราอยากให้ทุกๆคน อ่ะฮะด้วยใจจริงของเราอือฮึ นั่นแหละค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ